สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมมาตั้งกระทู้นะครับพูดชวนพูดคุยเนาะเปิดกว้างพูดคุยกันเนาะอันนี้ก็มาแชร์มุมมองผมแล้วกันเนาะอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะยสตนย้ำความเห็นส่วนตัวนะครับว่าทำไมนะครับผมรู้สึกว่า ผมโชคดีนะที่เกิดมา ฐานะยากจนเอออย่างนี้ดีกว่าฐานะฐานะยากจนก่อนที่ทุกวันเนี้ยจะ พอที่จะมีกินเนาะเออมีกินไม่ถึงกับรวยนะเพื่อนๆครับก็คือว่าผมคิดว่านะ ผมคิดว่าผมวิเคราะห์ตัวเองว่านะถ้าสมมุตินะผมเกิดมารวยเลยอะแบบว่ามีอันจะกินสบายไม่ต้องลำบากเนี่ยผมคิดว่านิสัยผมอาจจะ อาจจะเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีอะเออนิสัยไม่ค่อยดีอะเพราะว่า ความผมถ้าถ้าผมไม่ไม่ผ่านความลำบากมาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้แบบว่าผมก็จะ เอ่อมันจะมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งอะที่ที่คิดว่าผมน่าจะผมคิดว่านะตัวเองตัวผมเองวิเคราะห์ตัวผมเองว่านิสัยอาจจะไม่ดีก็ได้นะเอออันนี้มาเล่าสู่ให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะเป็นการวิเคราะห์ตัวเองนะตัวผมเองนั่นเองนะครับมาให้เพื่อนๆฟังนะครับผม อ่าไม่ได้เหมารวมนะครับว่าเฮ้ย เกิดมารวยแล้วนิสัยไม่ดีหรือว่าเกิดมาจนแล้วนิสัยดีหรือว่าไม่ดีหรืออันนี้ต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับว่า มันเป็นอ่ามันมีปัจจัยเขาเรียกว่าปัจจัยสิ่งแวดล้อมรอบข้างที่มีส่วนนะครับมีส่วนต่อการดำเนินชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะไม่เหมือนกันนะเออในส่วนนี้ เป็นการวิเคราะห์ตัวผมเองนะเป็นปัจเจกบุคคลนะครับผมผมไม่ได้เหมารวมนะครับว่าเฮ้ยคนรวยมีทั้งมีคนรวยมีทั้งนิสัยดีและไม่ดีคนจนก็เช่นกันมีทั้งคนนิสัยดีและก็คนนิสัยไม่ดีนะครับ ทุกฐานะแล้วกันเนาะทุกฐานะทางการเงินมีทั้งคนดีและไม่ดีทุกสังคมมีทั้งคนดีและคนไม่ดีมีหยินหยาง ประกอบกันอยู่แล้วนั่นเองนะครับย้ำอีกครั้งนะครับว่าเป็นการวิเคราะห์ตัวเองนะครับยสตนย้ำความเห็นส่วนตัวนะครับผมไม่ได้ไม่ได้เหมารวมว่าเอ้ยคนแยกฐานะคนนั้นคนนี้แต่ผมผมมองมองมองในมุมผมเองนะครับหมายหมายถึงว่าวิเคราะห์ปัจจัยแวดล้อมที่ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าผมมีตังรวย ก่อนก่อนที่จะลำก่อนที่จะสบายเนี่ยก่อนที่จะ เอ่อ เอ่อถ้าไม่ไม่เคยลำบากมาก่อนเนี่ยผมจะเป็นอาจจะเป็นคนที่นิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยถามว่า ผมนิสัย ดีเลิศขนาดนั้นเลยเหรอผมตอบเลยว่าไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับเป็นเพียงคนเป็นเพียง nobody คนธรรมดาทั่วไปเท่านั้นนะครับประเด็นที่ผมจะสื่อนั่นก็คือว่าถ้าผมเกิดมารวยเลยแบบว่าเออพ่อแม่รวยคาบช้อนเงินช้อนทองมาเลยณตอนนั้นอะไรเงี้ยผมมองตัวเองนะครับมองตัวเองว่านะครับ ผมรู้สึกว่าผมอาจจะเป็นคนที่เหลิงหลงตัวเองอัตตาสูงเอาแต่ใจเห็นแก่ตัวอีโก้สูงหยิ่งยโสเสเพลเที่ยวผู้หญิง จมไม่ลงหัวสูงนะหนักไม่เอาเบาไม่สู้หยุมหยิมเรื่องมากอะไรเงี้ยไม่รู้สึกเห็นใจคนอื่นอันนี้นะผมผมคิดว่านะผมอาจจะเป็นคนแบบนั้นนะคือผมวิเคราะห์ตัวเองนะครับมองตัวเองกลับมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะครับคือ ผมมองตัว เองแบบนั้นจริงๆนะผมผมคิดผมวิเคราะห์แบบนั้นนะเออย้ำอีกครั้งว่าเป็นการวิเคราะห์ตัวเองนะครับวิเคราะห์ตัวเองไม่ได้เหมารวมนะครับไม่ได้เหมารวมอ่าเออนะครับผม ผม เอาอย่างนี้เนี่ยผมเล่าว่าผมเคยยากจนมามาถึงตอนนี้ก็ไม่ได้รวยนะครับไม่ได้รวยแต่ พอมีอันจะกินครับมาถึงปัจจุบันเนี้ยไม่ไม่ถึงกับลำบากละก็คือไม่ได้หยิบยืมเงินใครมาซื้อข้าวกินเหมือนเมื่อก่อนละนะครับผมผมก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยเขาแบ่งกันยังไงว่า ชนรากหญ้าหรือว่าคนชนชั้นกลางเงี้ยอย่างชนชั้นกลางเนี้ยต้องมีเงินประมาณเท่าไหร่อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานิยามยังไงนะคือก็ ไม่อยากจะนับว่าตัวเองเป็นชนชั้นกลางอะไรอย่างเงี้ยนะเขารู้สึกว่า ตัวเองเข้าไม่ถึงอ่ะหรือว่าฐานะแบบว่าชนชั้นกลางรู้สึกกระดากปากนะเรียกเรียกตัวเองว่าเป็นชนชั้นกลางเนี่ยรู้สึกกระดากปากไม่อยากอวดขี้หอมแบบนั้นดีกว่าเนาะเออไม่อยากอวดขี้หอมตัวเองขนาดนั้นดีกว่าแต่ที่ผม เคยสัมผัสความลำบากความยากจนของผมเนี่ยคือผมเคยแบบว่าครอบครัวขัดสนเนาะครอบครัวต้องไปยืมเงินมาซื้อ ข้าวกรอกข้าวสารกรอกหม้อบางบางมื้อก็ต้องไปจับปูนาอะไรเงี้ยเมื่อก่อนอ่ะเออผมว่าเป็นเกษตรบ้านๆบ้านนอกทั่วไปเนาะ จับปูนามาทำน้ำยาปูอ่ะเออน้ำยาปูแล้วก็เอามาต้มใส่มาม่าใส่กะละมังแล้วก็จ้ำข้าวเหนียวอ่ะจ้ำข้าวเหนียวกินกันสามพ่อแม่ลูกอะไรเงี้ยเวลา เปิดเทอมใช่ไหมเวลาเปิดเทอมอ่ะซื้อหนังสือเรียนจ่ายค่าเรียนอะไรอย่างเงี้ย พ่อพ่อผมก็จะแบกหน้าไปหาผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านผมก็พ่อกับผู้ใหญ่บ้านก็จะเป็นเพื่อนกันเพื่อนซีกันอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปขอยืมตังค์เนี่ยอพอดีผู้ใหญ่บ้านเขาเป็นเจ้าของโรงสีอะไรเงี้ยก็จะไปขอยืมตังค์มาใช้จ่ายก่อนอะไรเงี้ยแล้วพอเกี่ยวข้าวขายได้แล้วก็จะไปขายโรงสีของเพื่อนพ่อก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี้ยแล้วก็หักหนี้หนักหักหนี้ในตัวเลยในนั้นอ่ะเออไปขายที่โรงสีเขาอะไรเงี้ย ช่วงเอ่อ หยุดเรียนเนาะช่วงหยุดเรียนเสาร์อาทิตย์ช่วงหยุดเรียนเนี่ย ผมก็จะ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไปเล่นอะไรที่ไหนหรอกก็คือไปรับจ้าง เอ่อเกี่ยวข้าวทำการเกษตรอะไรเงี้ย กับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยไปไปรับจ้างกับเขาเนี่ยวันละร้อยเมื่อก่อนนะเงินเงินมันไม่ได้เฟ้อเมื่อก่อนหลายสิบปีก่อนนู้นแล้ววันละร้อยนี่ถือว่าโอโอเคนะเยอะอยู่นะครับก็ใช้จ่ายได้นะครับเออวันละร้อยเลยนะวันละร้อยตอนนั้นถือว่าแพงอยู่นะเออแพงอยู่นะครับแต่แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วละวันละร้อยนะครับมันเดี๋ยวนี้เขาจ้างวันละสามร้อยแล้วมั้งเออนะครับไม่รู้นะเออก็ตอนนั้นก็ไปไปรับจ้างเกี่ยวข้าวกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยตัวตอนเด็กๆเลยตอนเล็กๆเลยตอนนั้นก็หลายสิบปีก่อนละนะครับโอ้โหปวดหลังหลังกดหลังแข็งเลยนะครับทำนาทำเกษตรช่วยพ่อปลูกข้าวอะไรเงี้ยเออทำปลูกผักปลูกข้าวอะไรเงี้ยทำเกษตรช่วยพ่ออะไรเงี้ย ถึงแม้ เก็บเกี่ยวมามันก็อย่างเกษตรบ้านเราเมื่อก่อนนะครับมันก็ทำแบบตามมีตามเกิดอะเนาะเอ่อขายมาแทบก็ไม่ค่อยได้กำไรอะไรหรอกก็พอที่จะแบบว่า สีเอาเอาเกี่ยวเสร็จขายใช้หนี้เสร็จก็เหลือเอาไว้ข้าวไว้กินอะไรเงี้ยเออเอาไว้ประทังชีวิตครอบครัวอะไรเงี้ยนะก็เงินเหลือไว้ซื้อข้าวอะไรเงี้ยนะครับผมก็ไม่ได้ถึงกับแบบว่ากำไรร่ำรวยต่อยอดอะไรเงี้ยอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ตามภาษาคนบ้านนอกทั่วไปเลยผมนะก็คือพอผมจบอย่างจบม หกที่บ้านนอกใช่ไหมผมก็บ้านนอกเข้ากรุงเลยมาทำงานแถวแถวกทมโรงงานแถวกทมอะไรเงี้ยนะมาโรงกลึงเหล็กอะไรเงี้ยก็โอ้โหทำงานโคตรเหนื่อยโคตรหนักเลยนะครับอยู่ในโรงงานเนี่ยเจ็ดแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงทำงานแปดโมงจนถึงสามทุ่มอ่ะเออจนจนถึงสามทุ่มอ่ะทุกวันเลยนะครับระหว่างนั้นก็สมัครเรียนสมัครเรียนมหาลัยเปิดด้วยนะครับก็ไปไปลงเรียนไว้อะไรเงี้ยพอถึงเวลาเราก็ขอลาสอบอะไรเงี้ย ทำงานทำงานโรงงานเรียน ทำงานโรงงานเอ่อแล้วก็แล้วก็มีย้ายงานเปลี่ยนงานไปไปโรงงานแถวแหลมฉบังไปแถวไปทำงานแถวนิคมอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับมันก็ แล้วช่วงเวลาที่ผมเรียนจบอะไรเงี้ยก็ก็ได้งานประจำละเริ่มจะ ช่วงห่วงเวลานั้นก็เริ่มจะลืมตาอ้าปากได้ละเออลืมตาอ้าปากพะงาบพะงาบได้ละ <laughs> นะครับก็คือเอ่อพอจะเออเริ่มเริ่มเริ่มจะฟื้นตัวขึ้นมาได้บ้างละเออช่วงเรียนก็ยังลำบากอยู่อะไรเงี้ยแต่ได้งานประจำแล้วก็เริ่มสบายขึ้นละเออนะครับถาถามว่าตอนตอนนี้รวยหรือยังอะไรไม่ได้รวยนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่ได้รวยนะแต่ผมก็ไม่ได้ลำบากเหมือนเมื่อก่อน แต่ก่อนแล้วเออเออแต่ก่อนแล้วนั่นเองนะครับ เมื่อก่อนนะโอ้โหเมื่อก่อนนี่ต้องบอกว่าตัวเองโคตรลำบากเลยนะครับทำงาน หาเช้ากินค่ำของแท้เลยนะครับ เอ่อก็เมื่อก่อนนะแบบว่าตังแบบว่าเนี่ย ตังที่ได้มาจากค่าแรงอะไรเงี้ยก็ยังคิดว่าเอ้ยมันจะพอกินกี่มื้อวะอะไรเงี้ยมื้อหน้าจะเหลือเงินไว้กินข้าวเท่าไหร่อะไรยังไงค่าเช่า อ่าห้องพักอะไรเงี้ยจะจะเวลาไม่มีแล้วจะไปยืมที่ไหนดีอะไรเงี้ยเออคือมีความคิดจะวนเวียนวนลูปอยู่อยู่ประมาณเนี้ยเออนะครับเออประมาณนั้นเลยนะครับประเด็นที่ผมจะสื่อนั่นก็คือว่า เอ่อผมเริ่มสังเกตตัวเองนิสัยตัวเองเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยช่วงที่มันเป็นช่วงรอยต่อระหว่างที่แบบจะก้าวก้าวข้ามความลำบากมาละเออเริ่มเริ่มจะมีมีอันจะกินแล้วอะไรเงี้ยเออเริ่มจะรู้สึกว่าตัวเองแม่งยิงเออยิงรู้สึกว่าจมไม่ลงเฮ้ยเมื่อก่อนนั่งรถเมล์นั่นนะเฮ้ยนั่งรถไฟฟ้านั่งแท็กซี่ไปดีกว่าเริ่มเริ่มจะมีอารมณ์แบบว่าเอ้ย สบายแล้วมีมีอารมณ์ฟุ่มเฟือยเอออยากเลี้ยงสาวออฟฟิศอะไรบ้างอะไรเงี้ยเฮ้ยมีความคิดที่แบบว่าเมื่อก่อนนะเอาจริงนะ เมื่อก่อนแบบว่ามีความคิดที่อยากจะไปซื้อบริการกินอะไรอย่างเงี้ยนะเอออย่างนั้นนะแต่แต่ดีเดชบุญที่ผมผมเป็นคนขี้กลัวไงเออแต่ผมไม่ได้ทำนะครับผมเป็นคนที่กลัวติดเอดคือผมชอบดูหนังดูอะไรที่มันเป็นเอ้ยติดเอดมาแล้วไม่ไม่คุ้มเหมือนตายทั้งเป็นนู่นนี่นั่นเนี่ยผมกลัวผมมีความคิดติด ที่ว่ากลัวติดเอดส์เออไม่ไม่อยากเป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่เลยเลยไม่ได้เป็นคนที่เที่ยวสนุกอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ด้วยความเป็นคนขี้กลัวติดโรคอะไรเงี้ยก็เลยเออไอเรื่องนั้นนะมันก็เลยไม่มีในหัวเออไม่มีในหัวไปนะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งพอพอมีตังมีตังมีอันจะกินแล้วอะไรเงี้ยมันเริ่มจะมีอีโก้ไงเออรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองรู้สึกเหนือกว่าอะไรเงี้ยแท้ที่จริงแล้วโคตรอ่อนดอยเลยอ่อนดอยเลยเออเมื่อเทียบกับคนที่เขารวยกันจริงๆใช่ไหมคือถ้าไปเทียบกับแบบว่าคนที่เขารวยกันจริงอ่ะที่เขาไม่ได้อวดได้อะไรอย่างเงี้ยเออเรานี่อ่อนดอยไปเลยแบบว่าเป็นตัวเล็กๆเองเป็นเศษเสี้ยวของเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะผมเออผมก็มาโคตรโคตรตลกตัวเองเหมือนกันนะเออตลกตัวเองเหมือนกันเออมีความคิดแบบนั้นได้ยังไงไม่รู้นะเออนะครับเออมีที่มันมันมันจะมีแวบหนึ่งอะที่แบบว่าผมจะแบบว่ามีความมีความคิดแบบว่าโอ้อวดอยากโอ้อวดอยากกำแหงภายในจิตใจอะไรเงี้ยเกิดขึ้นมาอยากอยากโชว์เหนือโชว์แบบว่าอืมฉันมีอันจะกินอะไรอย่างเงี้ยนะฉันแบบว่าเอ้ยฉันที่มีพราวที่ฉันเออฉัน พร้อมเปย์อะไรอย่างเงี้ยนะเออพร้อมเปย์มีมีใช้จ่ายเหลือเฟืออะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วก็พร้อมที่จะฟุ่มเฟือยอะไรอย่างเงี้ยนะเออแต่แต่แต่สิ่งที่ แต่สิ่งที่มันดึงสติผมมาได้นั่นก็คือ เอ่อผมด้วยความที่เราเป็นคนที่ยากจนเนาะยากจนมาก่อนแล้วก็ผ่านการทำงานความยากลำบากมาก่อนอะไรเงี้ย ผมคิดว่ามันก็เลยเป็นความโชคดีที่ว่าเหมือนมีอีกตัวตนหนึ่งอะมาแบบว่ามาตบกระบาลตัวเองอะเหมือนเตือนสติอะประมาณว่าเฮ้ย แกเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนแกไม่ได้ สุขสบายนะเมื่อก่อนลำบากขนาดไหนให้นึกถึงโมเมนต์จดจำความลำบากตอนนั้นไว้สิอะไรเงี้ย จะไปโอหังเอ่อทำไมอะไรเงี้ยจะไปโสโอหังทำไม มี มีอันจะกินมาหน่อยก็ทำเป็นจมไม่ลงอะไรเงี้ยอย่างนั้นเหรออย่างเงี้ยนะครับเริ่มเริ่มมีมาหน่อยก็จะโชว์พาวโชว์ฟุ่มเฟือยแล้วเหรออะไรเงี้ยนะครับนึกถึงตัวเองตอนนั้นสิตอนที่ตอนที่ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาถุงนึงอะไรเงี้ยแล้วก็มากลับมาห้องเช่าแล้วก็มาแบ่งสองถุงอย่างเงี้ยแบ่งน้ำไว้เป็นสองถุงแล้วก็เอาไว้กินสองมื้ออะไรเงี้ยแล้วก็มาเอามาผสมข้าวเหนียวเพื่อให้อิ่มอะไรเงี้ยตอนนั้นนะผมผมก็ทำนะเออนะ อ่าตอนนั้น แกตัวตัวผมเองลำบากขนาดไหนนึกถึงตอนนั้นสินึกถึงตอนนั้นสิอะไรเงี้ยจะย้ำคิดเออมันมันก็ทำให้เราฉุกคิดนะฉุกคิดว่าเฮ้ย เออ เฮ้ยเราเคยลำบากมาก่อนนะอย่าไป ทำตัวยโสโอหังลืมตัวเอออย่าลืมตัวเอออย่าลืมตัว ผมก็เคยทำงานพวกเด็กเสิร์ฟอะไรเงี้ยมาก่อนอะไรเงี้ยทำให้ผมรู้ว่ามันลำบากนะมันลำบากแล้วก็ไปทำงานโรงงานอะไรเงี้ยโอ้โหนี่โคตรลำบากยืนวันละ แปดเก้า ชั่วโมงอะไรเงี้ยโดนหัวหน้าด่าทุกวันอะไรเงี้ยด่าระบายอารมณ์ทุกวันอะไรเงี้ยเออด้วยความที่เราไม่มีทางเลือกอะไรเงี้ยเราก็ต้องก้มหน้าก้มตาอดทนทำงานต่อไปอะไรเงี้ยเมื่อก่อนเนาะนะครับ ทำให้ผม มีสติกลับมาเป็นคนธรรมดาแบบ nobody ทั่วไปเออได้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยเวลาเวลาอย่างอย่างเวลาผมไปกินอาหารที่ร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเวลาเจอเด็กเสิร์ฟที่เขามาบริการเราเนี่ยผมก็มักจะเอ่ยคำขอบคุณเขานะว่าขอบคุณครับขอบคุณครับอะไรเงี้ยผมก็จะแบบว่าเขามาเสิร์ฟให้เรามาวางนะขอบคุณครับผมอะไรเงี้ยผมก็จะบอกงี้เขาตลอดนะครับก็ก็ เอ่อเพราะว่า ด้วยความที่เราทำงานเคยทำงานแบบบริการอะไรอย่างเงี้ยเราเจอแบบลูกค้าหลายรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เขาเจอเจอ moment ที่แบบว่าประสบการณ์กับลูกอย่างเราที่ไม่ไม่ถ้าเขาบริการปกติทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ เราก็ขอบคุณเป็นเรื่องปกตินอกจากว่าเอ้ยจะบริการแย่นั่นก็อีกเรื่องนึงนะเออบริการแย่ก็อีกเรื่องนึงนะอันนั้นก็อีกประเด็นนึงเนาะเออแต่ถ้าเขาบริการปกติให้เราแบบว่าเอ้ย service ดีอะไรเงี้ยผมก็เอ่ยคำขอบคุณมันไม่ได้มันอย่างน้อยก็ ให้เขามีกำลังใจในการทำงานเนาะไม่ไม่เป็นวันที่ดีเป็นเขาเรียกว่า good day ของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออผมก็ มันมันก็ทำให้เวลาเราเคยผ่านความลำบากมันก็จะทำให้ ให้คิดใจเขาใจเราอะไรอย่างเงี้ยนะเออผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะ เออก็เคยทำมาก่อนอะไรเงี้ยอย่างน้อยที่สุด การขอบคุณนะก็ไม่เป็นไรขอบคุณเขาที่เอ้ยเราหิวอะไรเงี้ยเขามาเสิร์ฟอาหารให้เราเราให้ทำให้เราเราอิ่มอะไรเงี้ยเออนะครับผมว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่การ service mind เขาผมว่าดีกว่าต่างประเทศนะต่างประเทศผมเคยไปเที่ยวต่างประเทศอย่างเงี้ย บางต้องบริการตัวเองต้องทำด้วยตัวเองหมดอะไรเงี้ยเออไม่มีนู่นนี่นั่นเก็บจานอะไรต้องเก็บจานไปเองนู่นนี่นั่นใช่ไหมถ้าไปต่างประเทศที่แบบว่าเป็นประเทศอันนั้นจริงๆอ่ะใช่ไหมครับ เอ่ออย่างอย่างอย่างตอนนึงตอนตอนนั้นผมไปเที่ยวแถวแถวพัทยาโรงแรมแถวพัทยานี่แหละ ตอนนั้นผมก็จองห้องพักไว้ห้องพักไว้แต่ แต่พอไปจองแล้วไปเปิดประตู key มันล็อกอะไรสักอย่าง key มันล็อกมันเปิดไม่ได้ มันเปิดไม่ได้เข้าเช็คอินแล้วมันเปิดเข้าห้องไม่ได้อะไรเงี้ยหลายผมก็เห็นหลายห้องนะมีปัญหาน้ำไม่ไหลบ้างน้ำไหลเป็นสีแดงโอ้โห ลูกค้าต่างชาติลูกค้าไทยอย่างเงี้ยไปโวยที่เคาน์เตอร์กันเต็มเลยเต็มเลยก็มีมีแต่น้องฝึกฝึกงานอะเต็มเต็มหมดเลย เออเออตอนนั้นอะตอนนั้นผมไปอะนะแต่ผมก็งงมากเฮ้ย ปัญหาเยอะขนาดนี้ทำไมผู้จัดการมันหายไปไหนหายหัวไปไหนวะก็คือไม่มาไม่มาช่วยแก้สถานการณ์แก้ปัญหาให้กับน้องฝึกงานเขาก็มารับ รับหน้าแทนอะไรเงี้ยโดนด่าโดนอะไรเงี้ยตึงเครียดกันไปหมดคือแทนที่เอ้ยมันเริ่มจะมีปัญหาใหญ่โตแล้วผู้จัดการก็ต้องลงมาจะผู้จัดการโรงแรมใช่ไหมมาช่วยบริหารจัดการแก้ปัญหาให้อะไรเงี้ยแต่แต่ผมก็ไม่เห็นนะเห็นเห็นมีแป๊บๆไปเสร็จแล้วก็หายไปเลยหายไปเลยทั้งวันผมก็เห็นมีน้องฝึกงานโอ้โหวิ่งวุ่นทั้งวันเลยอะไรเงี้ย แต่แล้วแล้วผมก็พยายามจะขอเปลี่ยนห้องแต่เขาเขาก็พยายามจะแก้ให้นะเออผมก็ผมก็ได้ห้องใหม่อะไรเงี้ยแต่พอไป ไปห้องอีกห้องนึง น้ำมันมันไหลไม่ทันเหมือนไหลไม่ทันอะแบบว่าน้ำมันชอบล้นล้นล้นออกจากอ่างอะไรเงี้ยมันก็แต่แต่ก็ต้องรอมันนิดนึงอะให้มันไหลค่อยๆไหลซึมซึมซึมอะไรเงี้ยก็เออตอนแรกก็ว่าบอกกับแฟนว่าเอ้ยเปลี่ยนเปลี่ยนห้องอีกรอบไหมอะไรเงี้ย อะไรเงี้ยนะครับก็ลงไปที่เคาน์เตอร์อีกรอบนึงอะไรเงี้ยแต่โอ้โห ตอนตอนนั้นก็จะทั้งวันละตอนนั้นมีความเครียดทั้งวันละน้องฝึกงานนะเพราะว่าเขาเจอแบบว่า พวกลูกค้าที่เขามีปัญหาโวยกันเต็มเลยคือห้องเหมือน ห้องห้องโรงแรมอ่ะมันจะมันเป็นโรงแรมค่อนข้างจะเก่าเก่าพอสมควรแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยนะผมแต่มันมันก็มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับ แล้วผม เอ่อพอเห็นน้องน้องน้องคนนั้นอ่ะ ก็เครียดทั้งวันเลยเขาก็ต้องเออเขาก็พยายามที่จะแก้ปัญหาให้ลูกค้าอะไรเงี้ยแต่มันมันสุดแล้วไงโอ้โหมัน วิ่งวุ่นทั้งวันอะไรเงี้ยแต่พอผมเห็นอย่างนั้นก็เฮ้ย ก็ไม่เป็นไรหว่าห้องเราก็เข้าได้ละช่างมันเถอะแล้วก็น้ำก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ซึมออกละเดี๋ยวมันก็ออกไปเราก็รอแป๊บนึงแล้วกันอะไรเงี้ยก็เออช่างเถอะห้องอื่นเขาหนักกว่าเราอีกอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าน้องๆไม่ต้องเปลี่ยนละไม่ไม่ต้องทำเรื่องเปลี่ยนละน้องน้องไปแก้ปัญหาอื่นอะไรเงี้ยคือน้องน้องเขายกมือไหว้ผมเลยนะ ไหว้ผมกับแฟนเลยโอ้น้ำตาเขาไหลเลยแบบว่าเขาเครียดทั้งวันอ่ะ ผมว่าเออ ผมก็เออเออช่างมันเถอะมันมองข้ามไปบ้างก็ได้เออเออช่างมันเถอะปัญหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็เราเราเข้าใจหัวอกไงเพราะว่าเราเคยทำงานบริการอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ย เราเราอย่าไปอันอะไรเขามากเลยอะไรเงี้ยถ้ามันไม่ได้เออมันอย่างน้อยที่สุด เราได้เปลี่ยนห้องแล้วมันได้เข้าห้องไปพักแล้วก็โอเคแล้วล่ะเออมันนิดหน่อยเองนะเนี่ยห้องอื่นเขาน้ำแดงน้ำอะไรเขายังหนักเลยให้เขาไปแก้ปัญหาทางอื่นเด้ออะไรเงี้ยเออนะครับ เออผมคือเรื่องเรื่องอ่ะผมเห็นอกเห็นใจเพราะว่าผมเคยทำงานแล้วโดนหัวหน้าด่ารองรับอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยไปทำงานโรงงานไม่พอใจก็ด่าด่าด่าเราเมื่อก่อนอ่ะด้วยความที่เราเราก็ เราก็กลัวตกงานเราก็ทำงานไปเรื่อยๆผมเข้าใจความรู้สึกดีไงผมก็เลยไม่ค่อยจะ เอ่อไปกดดันอะไรมากถ้าแบบว่าเออมันไม่ใช่ปัญหาอะไรถ้าเขาแก้ให้ได้ระดับหนึ่งก็โอเคแล้วล่ะอะไรเงี้ยเออนะครับแต่ผมก็แปลกใจว่ามองอีกมุมหนึ่งว่า ผู้จัดการเขาก็ไม่ค่อยมาแก้ปัญหาให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเออเนาะน้องเขาเขาพยายามเต็มที่แล้วนะเท่าที่ผมสังเกตอ่ะเออนะผมว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ข้ามไป เออ เจอความลำบากมาเคยเคยเจอความลำบากมาอะไรเงี้ยมันก็เลย มีความเห็นอกเห็นใจอะไรเงี้ยในในส่วนของคนที่ เขาทำงานพยายามสู้ชีวิตในในงานสุจริตของเขานะที่จะเลี้ยงสู้ชีวิตอะไรเงี้ยก็มันมันก็เลย มันก็เลยทำให้คนผมเป็นคนที่แบบ เข้าใจไงเออมีความคิดเลยเปลี่ยนเลยเข้าใจในในในธรรมชาติอะไรเงี้ยเออธรรมชาติการทำงานพวกเนี้ยเออนะครับ อืม ก็ประมาณนั้นนะครับถ้าเป็นถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติถ้าสมมุติกลับกันถ้าสมมุตินะ ถ้าผมเป็นพวกที่แบบว่า เอ่อ เป็นคนที่ไม่เคยลำบากไม่เคยมาทำงานอะไรพวกนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทำงานอะไรพวกนี้มาก่อนแล้วเป็นเป็นคนรวยมาก่อนมีคนจัดการให้นู่นนี่นั่นหมด แบบเนี้ยผมอาจจะโวยแบบว่าเอ้ยทำไมทำอย่างนี้ฉันจ่ายตังค์มาระดับไหนต้องบริการฉันขั้นเทพนู่นนี่นั่นบลาบลาบลาแล้วไม่เห็นหัวใครโวยวายแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นอาจจะเป็นคนเรื่องมากกว่านี้นะเรื่องเรื่องเป็นคนเรื่องมาก ไปเลยก็ได้นะเออผมผมว่าผมอาจจะเป็นอย่างนั้นนะ ด้วยด้วยความที่เราไม่ได้สัมผัสไงเออไม่ได้สัมผัสว่าเขาเคยเอาว่าความลำบากไอ้ตรงนั้นนะอยู่ในสถานการณ์ตรงนั้นนะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับผมผมคิดว่านี่นี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าโชคดีนะที่ผม เอ่อ เอ่อผ่านความลำบากมาแล้วทำให้ผมเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนอื่น เอ่อบ้างเออบ้างพอสมควรอะไรเงี้ยก็ตามตามมีตามเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยทำให้ผมคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างอย่างผม มันมันมีมันมีช่วงที่คาบเกี่ยวอย่างที่ผมบอกเลยว่า ถ้าผมมีกระตังมีอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยลำบากเนี่ยผมอาจจะเป็นคนนิสัยไม่ค่อยดีอ่ะเออด้วยด้วยสังเกตตัวเองนะสังเกตพฤติกรรมตัวเองอ่ะมีแวบนึงแต่แต่ด้วยสติที่มันเคยลำบากมันก็เลยดึงดึงกลับมาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมย้ำอีกครั้งนะเพื่อนๆนะครับว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์ตัวเองนะไม่ได้เหมารวมใครนะครับผมมันมันมีเปอย่างที่ผมบอกว่ามันมีปัจจัยแวดล้อมที่ว่าสิ่งแวดล้อมต่างๆที่มากระทบเนาะแล้วก็การบ่มเพาะการสั่งสอนการประสบการณ์ที่ได้เจอแนวคิดอะไรต่างๆมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันมันมันหลายอย่างนะครับเออนะครับ ผมก็เลยสร้างโมเดลมาสองบุคลิกก็คือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกว่าเฮ้ย ผมมองตัวเองใน ถ้าเกิดมาลำบากอย่าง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 ที่ผมเป็นอะ ลำบากแล้วสู้มาก่อนอะไรเงี้ยผมก็จะนิสัยไปอีกทางนึงแต่ถ้าผมเกิด ร่ำรวยแบบเกิดมาคาบช้อนเงินช้อนทองรวยมาสบายมาไม่เคยลำบากเลยนิสัยผมว่าอาจจะไปอีกทางนึง เออผมคิดอันนี้ผมคิดในมุมมองผมแบบนี้นะสังเกตสังเกตพฤติกรรมของตัวเองเออสังเกตพฤติกรรมของตัวเองไม่ได้เหมารวมนะครับว่าเฮ้ยคนรวยนิสัยไม่ดีนะคนจนนิสัยดีไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมเอ่อคนคนดีคนไม่ดีมีทุกทุกฐานะนะทุกประเทศแล้วกันทุกประเทศมีทั้งคนดีและคนไม่ทุกสังคมมีคนดีและคนไม่ดีมัน มันเป็นหยินหยางมันปะปนกันไปอยู่แล้วเนาะมันมีปะปนกันไปอยู่แล้วอันนี้ผมไม่ได้เหมารวมอันนี้วิเคราะห์ตัวเองว่าเฮ้ยถ้ามีปัจจัยตรงเนี้ยผมอาจจะเป็นอีกแบบนึงถ้ามีปัจจัยตรงเนี้ยผมอาจจะเป็นอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย เอ่อผมเคยเจอแบบว่าเฒ่าแก่ที่แบบว่ารวยๆอย่างเงี้ยเขาเป็นคนใจดีก็มี ก็มีให้เห็นอยู่นะครับมีให้เห็นอยู่ที่ผมประสบประสบมาก็มีให้เห็นอยู่นะครับมีแบบว่า เฒ่าแก่หรือว่าคนรวยที่กลางที่เหี้ยมันก็มีมันก็มีนะครับมันก็มีมันมีทั้งมันมีใน นิสัยดีไม่ดีมันมีทุกชนชั้นเอางี้ดีกว่าเนาะมันมีทุกชนชั้นอันนี้ผมวิเคราะห์ตัวเองเอาเอาปัจจัยมาวิเคราะห์ตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ย ถามว่าตอนนี้ว่าเออผมฐานะเป็นแบบไหนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปดีกว่าที่มีตังซื้อข้าวกินแบบไม่ต้องลำบากไปยืมใครอ่ะเออไม่ไม่ลำบากไปยืมใครเหมือนเมื่อก่อนแล้วมีเงินออมลงทุนเล็กๆน้อยๆบ้างทำนู่นนี่นั่นบ้างมีเงินออมบ้างเงินเก็บบ้างอะไรเงี้ยไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนเออไม่ลำบากเหมือนเมื่อก่อนนี้ดีกว่าเออจะให้อวดขี้หอมว่าเอ้ยผมเป็นยกระดับมาเป็นชนชั้นกลางนี่ผมก็ไม่กล้าพูดว่ะมันรู้สึกกระดากปากตัวเองแปลกๆไงไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นิยามว่าชนชั้นกลางมันจะต้องมีอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่แต่ เอาเอาอย่างนี้แล้วกันว่าผมผมมีตังค์ซื้อข้าวกินแบบไม่ลำบากคือไม่ยืม ไม่ยืม อ่าไม่ยืมตังค์ใครมาซื้อข้าวกินอะไรเงี้ยมันไม่ไม่ยกหางตัวเองมาเป็นอะไรนะ <laughs> ชนชั้นกลางเลยนะผมผมไม่อยากเป็นเป็นคนทั่วไปดีกว่าเออเป็น nobody คนธรรมดาทั่วไปในในความคิดผมนะเออ เออณตอนนี้นะผมรู้สึกว่าทุกวันนี้เอาจริงๆนะครับความสุขหรือว่าความสุขของผมเนี่ยคือตื่นเช้ามาจิบกาแฟได้ยินเสียงนก จิบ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 เห็นธรรมชาติอากาศสดชื่นกินอิ่มครบสามมื้อไถโซเชียลไปวันๆอะไรเงี้ยแค่นี้ก็ happy แล้วไม่ไม่ได้อะไรมากมายละเออมันด้วยเอ่อ ผ่านมาความลำบากมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยแบบว่าเอ้ย ความเอ่อจิบกาแฟมีความสุขตื่นเช้ามาได้จิบกาแฟได้ดูความรู้เอ่อดูดูบันเทิงโซเชียลอะไรเล็กๆน้อยๆเอ่อชมธรรมชาติท่องเที่ยวบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็แค่นี้ก็ happy แล้วครับไม่ไม่ได้ขออะไรมากแล้วครับตอนนี้นะณตอนนี้นะผมก็เลยแบบว่าเป็นคนเป็นรู้สึกว่าเป็นการเป็นคนทั่วคน nobody หรือว่าคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยรู้สึกว่าสบายใจเออสบายใจกว่านะครับ ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะเพื่อนๆมีมุมมองอย่างไรนะครับอ่ะสำหรับตัวตัวถ้าเพื่อนๆวิเคราะห์ตัวเองหรือว่าวิวิเคราะห์ผมก็แล้วกันเนาะว่าเอ้ยมุมมองอย่างนี้ประมาณไหนอะไรไงก็ก็ลองมาเล่าให้กันฟังแล้วกันเนาะเอออันนี้เป็นการแชร์มุมมองแล้วกันเนาะแชร์มุมมองอ่ะอันนี้ย้ำอีกครั้งนะครับว่าไม่ได้เหมารวมนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นเฉพาะบุคคลอันนี้ผมวิเคราะห์ตัวเองเนาะให้เล่าให้ฟังแล้วกันประมาณนั้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ
แถมนิสัยดี รวยแต่ยังนิสัยดีอีกด้วย
ไม่ใช่ว่ารวยแต่นิสัยดี
อ๋อยังไง
นิสัยดีเพราะว่ารวยต่างหากแล้ว
เอาเหรอ
เออลองสิ ถ้าฉัน
เออ
รวยขนาดนี้ ก็ต้องนิสัยดีเหมือนกัน
จริงอ่ะ
นิสัยดีกว่าด้วย
โอ้โอย
ลองดูไหมล่ะเชื่อสิ
อืม เออมันก็จริงว่ะที่แม่แกพูดก็ถูกคนรวยใสซื่อไม่มีเรื่องคับแค้นไม่ต้องหน้ายับหน้าย่นตลอดเวลามันก็ดีอะ
ที่ผลเลย